รวมกระดานมันมัน อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มีหกกระดาน
ประเดิมกระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับย่อเราก็ย่อเป็นห้าแต้มฝั่งนั้นขยับเป็นสามเรียงนะครับผมขยับแทรกและก็เล่นแต้มอีแมะมาดูครับว่าฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนทีนี้นะครับฝั่งนั้นก็ตกใจไปพักครับคงไม่ค่อยเจอนะครับขยับยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดเราก็ดันขึ้นนะครับสิบเอ็ด สิบหกก็น่าจะงงครับเพราะว่าฝั่งเราก็งงเหมือนกัน <laughs> ผมขยับขึ้นมุมนะครับแปดสิบสองฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับลงมาครับยี่สิบสี่ สิบเก้าดันลงมาเช่นกันเราก็ขึ้นมุมเลยครับตายี่สิบเล่นกองโจรอีแมะเออมาดูกันฝั่งนั้นขยับสิบเก้า สิบห้าดันลงมาครับผมยกสิบสอง สิบหกนะครับในแต้มนี้แต้มต่อไปนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆเป็นฝั่งนั้นเดินนะครับถ้าเป็นทุกท่านเดินจะเดินตัวไหนนะครับในจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับแทรกลงมานะครับโดนเลยทิ่มเลยนะครับสิบหก สิบเก้าแล้วก็กดสองสลิบคอมจังหวะนี้ครับเป็นแต้มสลับดอกนะครับและเพียงพอต่อการชนะเพราะว่าฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยนะครับในกระดานแรกมากันต่อครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเราบ้างครับผมขึ้นค้ำกลางกระดานไว้เลย ฝั่งนั้นทำท่าจะเป็นกองโจรนะครับเห็นเราเล่นโจรตาทีเดียวเราเล่นหน้าคู่นะครับฝั่งนั้นขยับหกมาสิบนะครับดันขึ้นมาค้ำไว้ในจังหวะนี้ผมแทรกเลยแล้วกันแทรกชวนแรกเลยนะครับฝั่งนั้นตัดสินใจพุ่งลงมานะครับไม่แลกไม่แลกเราก็มาแลกเหมือนเดิมนะครับตัดยอดออกกลางกระดานเราคลองนะครับ ฝั่งนั้นขยับสี่มาแปดนะครับในจังหวะนี้เราก็ยกขึ้นครับยี่สิบหก ยี่สิบสองเพื่อได้ต่อสองต่อสามเพื่อได้ทิ้งล่มก็มาดูว่าจะได้ทำไหม ฝั่งนั้นคิดอยู่พักนะครับก่อนจะขยับลงมุมที่ตาห้านะครับขยับหนึ่งมาห้า ไอเราก็ขยับขึ้นไปครับสามสิบ ยี่สิบหกตามสูตรกองโจรรูปนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเขาเดินนะครับและท่านนี้ก็ตัดสินใจต่อขึ้นมานะครับมาลงตาเก้าเล่นขอบกระดานซ้ายขวาเลยนะครับท่านนี้ทำให้ตรงกลางโล่งนะครับเราก็ขยับเบี้ยขึ้นเลยครับสิบแปด สิบห้าน่าจะทะลุฮอตเป็นแน่นอนนะครับยกกันก็ไม่อยู่นะครับต่อไว้ก็ไม่ได้นะครับไอตัวล่างก็ขึ้นเหมือนเดิมฝั่งนั้นเลยขยับขึ้นมาเราก็ดันไป เขาแทรกกินปั๊บเราต่อไว้นะครับไม่ให้ผ่านไปง่ายๆมาเท่ากันก็จริงนะครับแต่เราคุมอยู่เลยนะครับเนี่ยกลางกระดานเรา ป้องกันไว้ได้อย่างสบายและจังหวะนี้ก็เจาะฮอตแล้วนะครับทีนี้เข้าฮอตกดไปเลยขยับห้ามาเก้านี่โดนสองแน่ครับตัวที่พอเดินได้ก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่นู่นแหละครับขยับลงไป ไอเราก็โยกออกนะครับไม่ให้เข้าฮอตตอนนั้นก็เสี่ยงดวงนะเผื่อเรากินพลาดเผื่อได้กดสองว่าอย่างนั้นนะครับเออเกมจบตรงนี้นะครับในกระดานที่สองเสร็จเราไปอีกไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สามที่สี่นะครับเป็นของอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นกระดานเดินหลังนะครับของเราในกระดานนี้ เล่นแต้มเดิมนะครับเดินหลังผมจะเล่นแต้มห้าแต้มแล้วก็ขึ้นอีแมะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับไม่ได้เดินนานเหมือนกันจะมีคนมาหลงกลเราหรือเปล่านะไม่ได้เล่นนาน เล่นแต้มอีแมะมีทีเด็ดนะครับอีแมะถ้าติดตามผมมาโดยตลอดน่าจะเห็นนะครับเคยเห็นแน่นอนขยับหนึ่งมาห้านะครับฝั่งมาตรฐานขยับลงมาครับยี่สิบสี่ สิบเก้าเราเปิดแรกในจังหวะนี้มาดูครับว่าจะแทรกหรือว่าจะขึ้นตัวไหนนะครับสามเอ็ด ยี่สิบหกก็เห็นเดินบ่อยนะครับท่านนี้แทรกเราหลบพอเราหลบปั๊บฝั่งนั้นก็ขยับสิบเก้า สิบห้าลักษณะนี้เราขยับลงตากดนะครับเตรียมตัวเข้าฮอต ฝั่งนั้นเห็นเราจะเข้าฮอตก็ต่อพุ่งขึ้นมาครับเข้าบ้างว่าอย่างนั้นครับโอเคเราก็จัดการทิ้งร่มกดสองสวัสดีบคอมจังหวะนี้ครับเป็นการทิ้งร่มนะครับสองแรกสามเพื่อเปิดทางให้เราเข้าฮอตนะครับเราเสียเปรียบเบี้ยต้องเอาคืนให้ไวจังหวะนี้ก็กดกินเลย ฝั่งนั้นถ้าขยับหลบนี่แพ้ไวนะครับเลยขยับเดินหน้าให้เรากินแล้วก็ต่อฮอตทิ้งนะครับในจังหวะนี้ทีนี้หมากสองสองไปเข้าฮอตนะครับ ซึ่งเราเข้าถึงไวก่อนอยู่แล้วนะครับในจังหวะนี้เข้าไปแล้วก็ขยับเบี้ยขึ้นเตรียมตัวต่อทิ้งถ้าฝั่งนั้นเข้าฮอตนะครับทีนี้เราวิ่งฮอตอย่างเดียวครับพาฮอตออกกำลังนะครับน่าจะสิบเก้า สิบหกเราก็จับตาสิบเอ็ดนะครับ ฝั่งนั้นเห็นนะครับเส้นเลยเส้นเลยก็เท่ากับแพ้นั่นนะครับเพราะว่าหมากเหลือสองหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ให้กินฟรีนะครับถ้าไม่ปล่อยให้เขากินฟรีเนาะ <laughs> เกมก็จบตรงนี้ครับในกระดานที่สามเสร็จเราไปนะครับฝั่งนั้นมอบนะครับไปว่ากันต่อในกระดานที่สองครับของท่านนี้นะครับเป็นกระดานที่สี่ของคลิปผมขยับข้ามกลางกระดานไว้นะครับฝั่งนั้นก็ขยับค่อยๆลำเลียงผลขึ้นมาเช่นกันนะครับเราคุมกลางกระดานไว้ก่อน มาดูเป็นทรงดาวนะครับฝั่งนั้นเราเป็นมาตรฐานและฝั่งนั้นขยับลงมาเหมือนจะเข้าตำแหน่งกองโจรนะครับมาเจอโจรบ่อยมากนะครับพักนี้แล้วก็ตั้งสามเหลี่ยมด้วยนะครับ ดูท่าจะเป็นมวยด้วยนะครับคนนี้เราขยับขึ้นไปครับสิบแปด สิบห้าดูกองโจรไปดูท่านอามัดเล่นนะครับเล่นดีมากเราต่อขึ้นไปครับพอเราต่อขึ้นไปปั๊บฝั่งนั้นขยับลงตากดนะครับตายี่สิบสี่สำคัญนะครับกองโจรชอบผมสามสิบ ยี่สิบหกนะครับดันขึ้นไปฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับลงมาครับเจ็ดสิบเอ็ดแทรกลงมาเลยจะมาต่อหรือเปล่าครับนี่สิบเอ็ด สิบหกหรือเจ็ดสิบ สิบสี่เราขยับขึ้นก่อนครับยี่สิบสอง สิบเจ็ดฝั่งนั้นเห็นเราขยับขึ้นก็จัดการเลยนะครับต่อจังหวะนี้ครับคนละตัวมาลงตาสิบเก้า ก็สวยเราเลยสิครับแบบนี้ขยับขึ้นไปครับสิบแปด สิบห้าต่อไว้นะครับหกมาสิบนี่เราทะลุฮอตแน่ครับเบอร์สิบเจ็ดเราเข้าฮอตตอนนั้นก็เห็นนะครับเลยขยับยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดลงมุมไปซะก่อนเราดันขึ้นไปเลยดันหนักเลยนะครับในจังหวะนี้เราบุกสามตัวรับสามตัวนะครับและสามบุกสี่ซะด้วยครับขยับสิบสี่ไปสิบแทรกลงไปเลยบอกได้เลยว่าฝั่งนั้นลำบากครับขยับหกมาเก้าอย่างนี้เราโยนเลยนะครับให้กินสองไปเลย เรากินตัวเดียวพอครับเข้าฮอตนี่ทีนี้ไล่กินฟรีตรงไหนก็น่าจะได้แต่เราไม่ใช่คนโหดร้ายขนาดนั้นนะครับ เราไม่กดกินนะครับเรารอแล้วกัน <laughs> รอให้เขาเอาให้กินเราค่อยกินนะครับนี่มาแล้วตัวแรกกินไปนะที่สองอยู่ไหนเอ่ยรอนะครับวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเกมจบตรงนี้นะครับฝั่งนั้นก็เดินให้เรากิน
จนหมดเกลี้ยงครับไปชมกระดานที่ห้าที่หกกันต่อนะครับแต่ก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปในกระดานที่ห้าที่หกนี่ก็เป็นของอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับท่านละสองกระดาน
มาดูครับเป็นกระดานเดินก่อนนะครับในกระดานแรกผมเล่นมาตรฐานนะครับทุกท่าน ฝั่งนั้นขยับสิบเอ็ด สิบหกนะครับเหมือนจะเล่นกองโจรแต่ตัดสินใจต่อจังหวะนี้ครับไม่ค่อยได้เจอด้วยครับแต้มนี้มาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่าผมขยับยี่สิบสาม สิบเก้านะครับฝั่งนั้นขยับขึ้นเราก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ดันเบี้ยขึ้นไปแล้วกันขยับขึ้นไปเลย ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ยกสามมาเจ็ดนะครับในจังหวะนี้ผมตัดสินใจ ขยับแทรกขึ้นไปเลย สิบแปด สิบห้า เสนอให้กินสองนะครับ กินได้ตามสบายเออไม่ว่ากันช่วงโปรโมชั่น <laughs> ฝั่งนั้นไม่กินนะครับ ขยับห้ามาเก้าเราก็ขยับลงมุมตายี่สิบไปครับ เตรียมตัวจะขยับขึ้นไปแทรก ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับลงมาครับหมายจะแทรกถ้าเราขยับยี่สิบ สิบหกนะครับจะเอาคนละตัวซึ่งเราจะแพ้นะครับเราก็ไม่เอาครับแผนเขาเราก็ไม่เอาสิครับเราก็เอาแผนเราจัดการทิ้งล่มขยับกดสองสวัสดีคอมจังหวะนี้ครับสามแรกสองเรามีฮอตนั้นติดกินนะครับคนละตัวกับเราจังหวะนี้หมากสามสองเรามีฮอตขยับลงนะครับเตรียมตัวจะมาแทรกเราก็โยกฮอตนิดหนึ่งแล้วก็จับกินซะเลยซึ่งยังไงก็ต้องฟรีนะครับหนึ่งตัวทีนี้ทำให้หมากกลับมาเหลือเท่ากันที่สอง สองไปวัดกันที่ฮอตตัวที่สองมาดูทีนี้ ฝั่งนั้นเข้าฮอตไปเรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้าฮอตอีกหนึ่งตัวไล่อย่างนี้เราก็เข้าเลยดูลักษณะนี้แล้วจะได้โชว์กันแก้กลแม่ลูกอ่อนหรือเปล่ามาดูกันแล้วกันนะครับว่าฝั่งนั้นจะเล่นไหมขยับหนึ่งมาห้าอย่างนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับว่าเราจะได้ไล่กลแม่ลูกอ่อน มาดูครับว่าฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนขยับเบี้ยลงอย่างนี้ไม่ใช่แล้วครับเราเตรียมตัวต่อออกได้เลยจังหวะนี้ก็เอาฮอตไล่กดเบี้ยนะครับ ขยับเบี้ยหลบก็ฮอตมองเท่งทันทีนะครับที่เหลือก็ไม่มีปัญหาครับในกระดานแรกเป็นของเราเรียบร้อย ไปฟังกันต่อเลยนะครับทุกท่านในกระดานที่สองนะครับซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของฝั่งเราฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับ ไม่ขึ้นสูงนะครับเล่นย่อเราก็ขึ้นซะเลยเออท่านไม่ขึ้นเราก็ขึ้น <laughs> เป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับเบื้องต้นแล้วขยับลงมาเหมือนกระดานที่แล้วเป๊ะเลยนะครับเล่นเราก็แทรกกินเช่นเคยทีนี้เราแทรกสิบห้า สิบแปดดันขึ้นไปหมายจะต่อฝั่งนั้นก็บอกฝันไปเถอะนะครับต่อก่อนนะครับเออต่อก่อนเราไม่เป็นไรนะครับเราแทรกกินไอ้เบอร์สิบสี่นี่ครับเนินนี้เป็นของพี่นะจ๊ะเนินสิบสี่นี่หลบหรือเปล่าหลบก็ฟรีนะครับฝั่งนั้นก็ปล่อยคนละตัวทีนี้เราก็ยกสิบสาม สิบเจ็ดดันขึ้นไปรอล่ม ขยับยี่สิบสาม สิบแปดเมื่อไหร่แล้วก็ได้งานทันทีนะครับซึ่งฝั่งนั้นก็รู้ดีนะครับในแต้มนี้น่าจะเห็นขยับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ลงมาเราก็สองไปหกแล้วมีจังหวะล่มนะครับทำให้ฝั่งนั้นเดินยากขยับอย่างนี้เราก็ต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆต่อขึ้นไปน่าจะดูดีที่สุดแล้วครับลงตาสิบห้าลำบากนะครับฝั่งนั้นเดินตัวไหนก็รู้สึกว่าน่าจะแย่ถ้าสิบสี่ สิบเก้าเราก็เจ็ดสิบเอ็ด ขยับยี่สิบ สิบหกเราก็แทรกกินขึ้นไปเลย หนีอย่างเดียวนะครับฝั่งนั้นสิ่งที่ทำได้เราก็แทรกไปเรื่อยนะครับจนถึงจังหวะนี้ผมตัดสินใจแทรกขึ้นไปให้ฝั่งนั้นมีโอกาสนะครับขยับเบี้ยลงแบบนี้เราเข้าฮอตเลยปล่อยเขาแทรกกินว่าแต่จะกล้าแทรกหรือเปล่านะครับทำไมจะไม่กล้าว่าอย่างนั้นนะครับเราก็กดสองสวัสดีคอมจังหวะนี้ครับถ้าไม่มาเหลือสี่ สามนะครับเรามีสี่ทีนี้เราก็ชวนแลกอย่างเดียวนะครับปฏิบัติการแลกเบี้ย <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับเออมาถ้าเขาไม่แลกเราก็จะพยุงเข้าฮอตนะครับจังหวะนี้ก็จับกินยังไม่ได้นะครับลงตาสามเอ็ดไม่ได้ฮอตมองเท่งนะครับแพ้เลย ฝั่งนั้นดึงฮอตไปตาสองแล้วก็เปลี่ยนแผนนะครับทีนี้ไม่แลกเบี้ยแล้วกำจัดฮอตทิ้งให้พ้นทางทีนี้นะครับเข้าฮอตไปเลยเราได้ฮอตสองแล้วนะครับทีนี้หนีให้ออกจากกระดานให้พ้นให้ไวนะครับฮอตฝั่งนั้น <laughs> เราก็ขยับฮอตมาตาสิบสามซะก่อนเลียงกินเบี้ยก่อนนะครับแต่ฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปครับเจอกันพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ